What to watch to prepare for Daredevil Born Again เนื้อเรื่องส่วนที่น่าจะสำคัญกับ Daredevil Born Again Daredevil ซีซั่นหนึ่ง แมตต์ตั้งสำนักงานทนายความกับฟอกกี้ ได้แคเรนเป็นลูกความคนแรก เธอกำลังถูกคุกคามโดยวิลสันฟิสก์หลังพบความผิดปกติในบัญชีของบริษัท Union Airline Construction แคเรนได้ขอให้เบน ยูริส นักข่าวของ Daily Bugle ช่วยเขียนบทความข่าวให้ แต่นั่นทำให้เขาถูกฆ่าปิดปาก แมตต์ทำหน้าที่ศาลเตี้ยในชุดดำ ฟิสเจอเวเนซ่าครั้งแรก ในขณะนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นหัวหน้าอาณาจักรอาชญากรรมใหญ่ จนได้ฉายาว่า คิงฟิน แมตต์มอบข้อมูลให้ เอฟ บี ไอ เพื่อดำเนินคดีกับฟิสจนถูกสั่งขัง แต่ฟิสใช้อิทธิพลหนีออกมาได้ แมตต์ในชุดแดงตามไปสู้กับฟิสและส่งตัวให้ตำรวจ และได้ฉายา Daredevil Daredevil ซีซั่นสอง แคเรนทำงานให้สำนักงาน Nelson and Murdock ที่ไม่ค่อยได้ค่าจ้างเพราะรับงานฟรี ตอนนี้นิวยอร์กกำลังวุ่นวาย เพราะมีการไม่สมดุลทางพลังหลังจากที่ฟิสถูกจับไป Daredevil ตามคดีขโมยอาวุธจนเจอยิง แม้ชุดจะช่วย แต่ตอนนี้ประสาทสัมผัสพิเศษของเขาไม่ทำงาน และพบว่าคนที่ยิงเขาคือแฟรงค์ แคสเซิล ฉายา The Punisher ภายหลังทั้งสองได้ถูกตำรวจตามไล่ล่า แฟรงค์จับแมทและทั้งสองคุยกันเรื่องความยุติธรรมและการฆ่าคนเลว ภายหลังแฟรงค์ยอมให้ Daredevil จับตัวเขา ฟอกกี้เป็นทนายให้แฟรงค์ แฟรงค์ยอมล้มคดีตัวเองเพื่อให้ถูกส่งเข้าคุกเดียวกับผู้สั่งฆ่าลูกเมียเขา โดยมีฟิสช่วย แต่ฟิสพยายามจะหักหลังเขา แต่เปลี่ยนใจช่วยให้แฟรงค์เพื่อให้เขาไปจัดการคู่แข่งของฟิสภายนอก ครึ่งหลังเน้นเรื่องราวของอิเล็กตราคิดว่ายังไม่มีบทใน Daredevil Born Again และการแยกกันของเนลสันแอนด์เมอร์ด็อก และแมตต์บอกแคเรนเรื่องที่เขาเป็น Daredevil Defender รวมทีมฮีโร่โอท็อปต่อสู้กับ The Hand จบที่คนนึกว่าแมตต์ตาย แต่เขาได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีผู้ที่เป็นแม่ของเขา Punisher ซีซั่นหนึ่ง แคเรนช่วยแฟรงค์ตามหาตัวจริงของไมโคร และทำให้ทั้งสองเริ่มสนิทกัน Daredevil ซีซั่นสาม ฟิสได้รับการปล่อยจากคุกไปขังในที่พักส่วนตัวหลังจากถูกแทงในคุก ซึ่งตัวเองจ้างมา และยอมเป็นสายให้ เอฟ บี ไอ แมตต์กลับมา ฟิสจ้างเบนจามิน เด็กซ์พอยต์เด็กสเตอร์ ฉายา บลูส์อาย ให้ปลอมตัวเป็น Daredevil เพื่อทำลายชื่อเสียงของเขา แมตต์บอกเด็กซ์ว่าฟิสสั่งฆ่าจูลี่บาร์นส์หญิงสาวที่เขาหลงรัก ทำให้เด็กซ์สติแตก และนำศพของเธอไปที่พักของฟิสเพื่อแก้แค้น โดยการฆ่าเวเนซ่า แต่ Daredevil มาช่วยไว้ และ Daredevil รวมกับฟิสต่อสู้เด็กซ์จนหลังหัก และแมตต์ชนะฟิสในที่สุด และเคลียร์ชื่อเสียงของ Daredevil ได้ในที่สุด แคเรน ฟอกกี้ แมตต์เปิดสำนักงานทนายความร่วมกัน ฮอคอาย ฟิสบังคับให้เอเลนอร์บิชอฟแม่ของเคทมาทำงานให้เขาเพื่อใช้หนี้ของสามี และเมื่อเคทกับคลินต์เริ่มหาความจริง ฟิสจึงจ้างให้เยเลนามาฆ่าคลินต์ เราได้พบเอ็กโคผู้ตามล่าโรนินที่ฆ่าพ่อเธอ และเมื่อเอ็กโคพบความจริงว่าฟิสเป็นคนปล่อยข้อมูลให้โรนิน เธอจึงตัดสินใจแก้แค้นลุงของเธอ และยิงเขาเข้าที่หน้า และนึกว่าเขาตาย แต่ฟิสแค่บาดเจ็บ ชีฮัก แมทไปที่ แอล เอ เพื่อทำคดีให้ช่างตัดเสื้อและเจอเจน ดูแฮปปี้มากๆช่วงนั้น Spider-Man No Way Home แมททำคดีให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์พ้นข้อกล่าวหาของมิสเตริโอ เอ็กโค ฟิสไปพบกับเอ็กโคผู้ที่เพิ่งรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ และพยายามชวนเธอกลับมาทำงานให้เขา แต่เธอปฏิเสธและจะไปตามฆ่าเขา แต่หลังคุยกันฟิสเสนอให้เธอมาทำงานให้เขาอีกที แต่เธอตัดสินใจหนีแทน นั่นทำให้ฟิสจับตัวบอนนี่เพื่อนสมัยเด็กของเอ็กโคไป ทั้งสองสู้กันที่งานพาววาวของเผ่า และเอ็กโคใช้พลังใหม่ของเธอพยายามล้างแผลในใจของฟิส แต่เขาไม่ยอม แต่ก็รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเอง